Audio Jungle.
พรรคไทยศรีวิไลย์นำโดยนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์พร้อมด้วยนายณัฐพลสุขพัฒนะหรือมาร์คพิทบูและพลโทอัศวินรัชดานนท์รองหัวหน้าพรรคนายวิวัฒน์เจริญพานิชสิริเลขาธิการพรรคนางสาวภัคอรจันทรคณาหรือชีวานันท์ลูกสาวของนายนาชีวานันท์อดีตนางเอกภาพยนตร์ในฐานะของโฆษกพรรคพลเอกกิติศักดิ์รัตน์ประเสริฐประธานที่ปรึกษาพรรคและนางนายนาชีวานันท์อดีตนางเอกภาพยนตร์ในฐานะที่ปรึกษาพรรคลงพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อเฟ้นหาตัวเพื่อนร่วมอุดมการณ์เป็นผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์และหาสมาชิกพรรคพร้อมทั้งเดินทางทอดกฐินสามัคคีที่วัดแก้วมณีหมู่ที่ 9 บ้านหนองกระทุ่มตำบลพุเตยอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์และรับเรื่องร้องเรียนถึงปัญหาความเดือดร้อนของเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยที่นับวันจะมีราคาตกต่ำลงทุกปีโดยมีนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์และนายณัชพลสุขพัฒนะหรือมาร์คพิทบูรองหัวหน้าพรรคซึ่งในวันนี้หยุดทำ YouTube ด่าตำรวจเพื่อหันหน้าเข้าวัดทำบุญทอดกฐินสามัคคีโดยทั้งสะพายบาตรและถือตาลปัตรเดินแห่รอบต้นโพภายในวัดมารับฟังปัญหาโดยที่นายณัชพลสุขพัฒนะหรือมาร์คพิทบูรองหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์กล่าวว่าสิ่งที่ตนทำตอนนี้ก็คืออยากจะสอนให้คนคิดเองเป็นและช่วยเหลือตัวเองตามแนวทางที่ตนเองได้ทำให้ดูและประสบความสำเร็จไม่ว่าวันนี้วันหน้าจะเป็นอย่างไรก็ตามตนเองก็เป็นมาร์คพิทบูคนเดิมรู้สึกภูมิใจรักในชื่อนี้มากกว่าทุกตำแหน่งแห่งหนบนโลกสิ่งที่ทำให้ตนมีชื่อเสียงในวันนี้คือการทำความดีตอบแทนคุณแผ่นดินและเห็นคนไทยหลายๆคนลุกขึ้นมาดูแลตัวเองได้อันนี้คือความสุขซึ่งวันนี้ที่ตนได้อาสาเข้ามาทำงานทางการเมืองและรัฐบาลได้ห้ามหาเสียงแต่ไม่ได้ห้ามตนพูดตนไม่กล้าพูดว่าจะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยแต่อยากจะเปลี่ยนแปลงสังคมไทยประเทศไทยจะเปลี่ยนแปลงได้ถ้าคนไทยคิดเองเป็นส่วนนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์กล่าวว่าเกษตรกรที่มาร้องเรียนถึงราคาอ้อยตกต่ำปัญหาเรื่องราคาอ้อยตกต่ำเกิดขึ้นตั้งแต่ปีที่แล้วเพราะปีที่แล้วตอนเปิดหีบราคาอ้อยอยู่ที่880 บาทพอปิดหีบเหลือประมาณ780 บาทขณะที่โรงงานอ้อยและน้ำตาลปีที่แล้วมีแค่48โรงงานแต่ตอนนี้เพิ่มมาเป็น54โรงงานแล้วซึ่งตนก็สงสัยว่าเมื่อราคาอ้อยตกต่ำแต่ทำไมขอเปิดโรงงานเพิ่มขึ้นอีกเป็น10โรงงานและไม่รู้ว่าทำไมเขาอนุมัติให้เปิดโรงงานเพิ่มเติมซึ่งสมมติว่าถ้าเปิดโรงงานเพิ่มเติมแล้วอ้อยล้นตลาดแสดงว่ามันจะทำให้ราคาตกแต่อันนี้โรงงานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆซึ่งมันขัดแย้งกันซึ่งตนจะไปตรวจสอบรายรับของโรงงานอ้อยและน้ำตาลณปัจจุบันการขายน้ำตาลเขาก็มีกำไรแล้วยังขายโมลาสกากอ้อยกากน้ำตาลได้ซึ่งเขามีรายได้ ซึ่งเขามีรายได้อยู่หลายทางแต่ไม่ชี้แจงให้เกษตรกรฟังโดยเขาอ้างว่าที่ราคาอ้อยตกต่ำเพราะราคาน้ำตาลตลาดโลกมันลดลงประมาณ 6-7% ซึ่งมันลดลงนิดเดียวเองแต่ราคาน้ำตาลทรายที่ขายในประเทศก็ยังเท่าเดิมสำหรับนโยบายพรรคไทยศรีวิไลย์ได้ยึดหลัก3ป.คือปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันทุกรูปแบบทำทุกวิถีทางให้คนโกงรู้สึกตัวจนไม่กล้าโกงเปลี่ยนแปลงด้วยการปฏิรูปราชการทุกภาคส่วนให้เป็นที่พึ่งและรับใช้ประชาชนตามหน้าที่ที่กินเงินภาษีของประชาชนและปกป้องคนจนไม่ให้ถูกคนรวยเอารัดเอาเปรียบสร้างความเป็นธรรมให้กับสังคม
ราคาตกมากเกษตรกรชาวไร่อ้อยเดือดร้อนมากครับผมขอร้องเรียน ผ่าน สื่อมวลชนและ ผู้ที่มาพรรค ไทยศรีวิไลย์ไปช่วยแก้ไขด้วยครับ แล้วเรื่องเงินตาม32 บาท จากโรงงานที่เปิดใหม่ก็ยังไม่ได้ขอให้ติดตามให้ด้วยครับ
เป็นยังไงบ้างครับปัญหายังไงลุง ปัญหาเงิน32 บาทเนี่ย
ปัญหาก็คือว่า เราไปขึ้นทะเบียนช้ากว่าเขา พฤษภาแล้วเขาตัดทิ้งเลย แล้วไม่ใช่ผมคนเดียวเข้าคิวกันเนี่ยเขาเปิด3 วันผมไปวันที่2
แต่อ้อยเราส่งเขาไปแล้วใช่ไหม
ส่งเรียบร้อยหมดแล้วแต่ว่าโรงงานน่ะไม่ใช่ความผิดของผมโรงงานเรียกให้ผมไป3 วันผมก็ไปวันที่2
เขาเต็มแล้ว
มัน
กี่เดือนละลุง
โอ้โหพฤษภาครับตั้งแต่พฤษภา
จะครึ่งปีแล้ว
แต่ยังอยู่ในหลักเกณฑ์เขาอยู่ใช่ไหมที่32 บาท
จำนวนยอดประมาณเท่าไหร่กี่ตันทั้งหมดแถวชาวบ้านด้วยแถวนี้
โอ้โหถ้า ของผมกับน้องกับพันกว่าแล้วสองคนน่ะพันกว่าแล้วที่เนี่ยที่รู้ๆว่าที่ไม่ได้แล้วก็ที่ไปเข้าคิวด้วยกันน่ะเป็นหมื่นครับ
คนละหลายหมื่นบาท
คนมันหมื่นตันคนละหลายหมื่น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 ตัน
หมื่นตัน
เป็นหมื่นตัน
เดี๋ยวคุณลุงชื่ออะไรครับ
นายอยู่รัตนทองครับ
นี่บัตรอะไรอ่ะ
บัตรโรงงานน้ำตาล
โชว์ให้ดู
บัตรสมาชิก
คนเกษตรกรตัวจริง
ส่งไปแล้วครับอ้อย
ครับ
เขาเรียกว่า ส่งตอนปีทีปี60/61
คุณลุงเป็นตัวแทนเนี่ยต้องการอะไรบ้าง
ก็ต้องการคือว่าให้พยุงราคาอ้อยให้ แพงขึ้นกว่านี้สักหน่อยนึงแล้วก็เงินตาม32 บาทนะให้มันจ่ายให้ทั่วถึงไปเถอะของเก่าอ่ะ ของเก่ายังไม่ได้เลย
แต่32 บาทนี่เราไม่ได้ทำผิดเงื่อนไขอะไรเขาเลยใช่ไหม
ไม่มีความผิด
เขากำหนดไว้กี่วัน
3 วัน
3
3 วันลงไปวันที่
2
แล้วเหตุที่เขาแจ้งไม่ทัน
เขาบอกว่าพฤษภาคมทาง รัฐบาลบอกว่าพฤษภาคมนี่คือไม่ใช่แล้วพวกนี้พวกหนีโรงงานจากโรงงานนี้ไปเปิดโรงงานนู้น
คำว่ารัฐบาลนี่คือรัฐบาลชุด
เขาเกี่ยงไปอย่างนั้นครับ
ชุดปัจจุบัน
ชุดปัจจุบันใช่ไหมฮะครับ
ปีนี้
ครับ
ผมทำยังไงไป ติดต่อเขาบอก
แต่เราได้ติดตามไหมว่าเขาพอเขาอ้างว่ารัฐบาลชุดนี้แล้ว
ไปสมาคมบอกว่าจะช่วยเหลืออยู่ บัตรนี้ก็ไปกดไปเถอะตังค์ก็
มีเอกสารเชื่อมโยงว่าอ้างถึงรัฐบาลชุดนี้ไหม
ผมไม่มีเอกสารแต่
ไม่โรงงานน้ำตาลได้อ้างว่ารัฐบาล แต่เนี้ยเขามีจุดเชื่อมโยงว่าเป็นรัฐบาลชุดนี้จริงไหม
มันก็ชุดนี้อยู่แล้ว
มันชุดนี้อยู่แล้ว
ชุดนี้อยู่แล้วเอาพูดดังแล้วชุดนี้แล้วชุดท่านประยุทธ์ใช่ไหมครับ
ครับผม
ชุดท่านประยุทธ์จันทร์โอชานี่เลยใช่ไหมครับ
ครับครับประยุทธ์จันทร์โอชาครับ
แล้วพี่น้องที่มาเนี่ย
หยอดพอฝนตกแล้วมันก็กระเด็นหายไปเป็น
เป็นช่วงครับ
ถนนเส้นนี้รับผิดชอบโดย
อบตอะไร
องค์กรบริหารส่วนตำบลพุเตยครับ
กับอะไร
กับอะไร
ที่เดียว
กับ
ไม่
เขารับมาอย่างนี้เลยเขาก็บอกเขารับผิดชอบเองผู้ขามน่ะนายกเขาชี้แจงให้เจ้านายฟังไหมเมื่อเช้านี้ที่คุยกัน
เขาบอกไม่มีเงิน
ผมก็จะพูดอย่างนี้ ครับ
ไม่คืออย่างนี้ท่านคือถนนเนี่ยถ้าองค์การ บริหารส่วนตำบลเนี่ยเขารับผิดชอบเองเลยถ้าไม่รับโอนไม่มีปัญหา มันก็จะเป็นงบที่ใช้ในพื้นที่
นี่รับโอนไปแล้ว
แต่นี่เราพอรับโอนมาเสร็จปุ๊บไม่มีเงินที่จะไปซ่อมเพราะมันใหญ่เกินอำนาจเลยเพราะงบประมาณที่ใช้ในการที่จะพัฒนาแต่ละอบตไม่เกิน 2.7%
นี่
มันก็เลยเกิดปัญหาทีนี้พอประเด็นที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยเสร็จปุ๊บคุณไปรับโอนมาไงพอไปรับโอนมา
ดูแลไม่ได้
ดูแลไม่ได้งบซ่อมก็ทำไม่ได้
รถเก๋งมาไม่ได้นะ
ไม่ได้ รถท่านกรรมการ
รถ BM มาไม่ได้
นี่ยังดีนะครับยังแรงถ้าว่าช่วงหน้าฝนนี่เละเละนะครับเละ
เข้าไม่ได้เลยเหรอ
ครับ
ไม่ได้เลยครับรถเก๋งเข้าไม่ได้นะฝนอ่ะ
ดีนี่ก็ถึงหน้าแรง
เสีย
หน้าแรง
อันนี้ทุกคนยืนยันว่าเป็นความจริงไหมครับ
จริงครับยกมือ
แต่สิ่ง
พี่น้องชาวไร่อ้อยนี่เดือดร้อนเฉพาะวิเชียรบุรีเดือดร้อนทั่วประเทศ
ทั่วประเทศครับทั่วประเทศทั่วประเทศเลยครับทั่วประเทศทุกคน
32 บาทเนี่ยเหมือนกันทั้งประเทศใช่ไหม
ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
มีเกษตรกร
ผมว่าเหมือนกำไรเขาไม่ได้สร้างอย่างเงี้ยแล้วจะบอกขาดทุนขาดทุนแล้วจะมาทำทำไม เขาบอกว่าเรา เขารับจ้างหีบ
แสดงว่าโรงงานมันตอแหลนี่
ขายทั้งกากน้ำตาลก็วิ่งขายกันโอ้โหทั้งขี้อะไรก็ไม่
ใช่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  นะฮะก็เป็นตัวแทนของ เกษตรกรชาวไร่อ้อยอำเภอวิเชียรบุรีนะฮะจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่ง ดูจากการสำรวจแล้วเนี่ยพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ย ทำเกษตรกรมีแค่ไร่880 บาท พอปิดหีบเนี่ยเหลือประมาณ780 บาทด้วยกัน ปีกายเนี่ยมีประมาณ 48 โรงงานตอนนี้เป็น 54 โรงงานแล้ว ผมก็สงสัยว่าทำไมในเมื่ออ้อยมันราคาตกต่ำน้ำตาลราคาตกต่ำโมลาดราคาตกต่ำแล้วทำไมขอเปิดโรงงานเพิ่มขึ้นเป็น 10 โรงงานเลย
ครับผม
แล้วก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาอนุมัติให้เปิดโรงงานเพิ่มเติม ก็สมมุติถ้าเปิดโรงงานเพิ่มเติมแล้วอ้อยล้นตลาดก็แสดงว่ามันก็จะทำให้ราคาตกแต่อันนี้โรงงานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆซึ่งมันขัดแย้งกัน แล้วก็ผมไปตรวจสอบรายรับของ โรงงานอ้อยและน้ำตาลณปัจจุบันเนี่ย การขายน้ำตาลเนี่ยเขาก็มีกำไรแล้วนะเขามีกำไรแล้วขายน้ำตาลเขายังขายโมลายังขายกากน้ำตาลได้กากอ้อยได้ ราคาน้ำตาลตลาดโลกมันลดลงประมาณสัก 6-7% โรงงานอ้อยว่ารับซื้อราคาแค่680 บาท ของปีนี้นะ
ครับ
ของปี 61/62 เปิดหีบแล้วก็ เขาบอกว่าตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้ โรงงานต่างๆเนี่ยพยายามจะขอเงินคืนจากรัฐบาลของปี 60/61 ก่อน ไอ้ที่จ่ายราคาอ้อยเกินกว่าราคาปิดหีบเนี่ยไป100 บาททั่วประเทศเลย130 ล้านตันเมื่อปีที่แล้วนะ130 ล้านตันตั้งแต่พฤศจิกาจนถึงประมาณสักกรกฎาคมกันยาตุลาเนี้ย เพราะฉะนั้นเขาจะขอเงินจากรัฐบาลอีกประมาณ 20,000 ล้าน แล้วเอาเงินต่างๆเนี่ยมาชดเชยให้กับเกษตรกรเพราะถ้าเกษตรกรตายเนี่ยพวกคุณไม่มีอ้อยแล้วนะ ไม่มีอ้อยแล้วไม่มีอ้อยเพราะฉะนั้นผมก็ไม่แน่ใจว่ามีบางคนในโรงงานอ้อยหรือเปล่า54 คนเนี่ย ไปติดสินบนเจ้าพนักงานหรือเปล่าบางคนนะบางคนไม่ได้บอกว่าใคร
บางคนครับ
เอาตังค์หิ้วไปคอร์รัปชันหรือเปล่านะฮะแล้วก็ไอ้ข้าราชการที่เป็นคนกำหนดราคาอ้อยรับซื้อทั้งเปิดหีบปิดหีบเนี่ย มันเป็นคนของโรงงานหรือมันเป็นคนของรัฐบาล เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการแก้ปัญหาเนี่ย โรงงานเนี่ยต้องชดเชยให้กับชาวไร่อ้อยนะครับ จะต้องไม่น้อยกว่าเท่าไหร่อย่างน้อยๆเนี่ยต้องประมาณสัก1,100 ต่อ
ครับครับ
1,100ต่อตันเนี่ยหมายความ
ครับผม
ว่าคือเขาพอเลี้ยงดูครอบครัวเขาได้เพิ่มขึ้นแน่นอนแล้วโรงงานก็เพิ่มขึ้นได้อีก
ถูกต้องครับ
แต่คุณจะ เขาเรียกกำไรน้อยลงแต่คุณอย่าเอากำไรที่น้อยลงเนี่ยไปยกผลักภาระให้กับประชาชนส่วนใหญ่ทั้งประเทศแล้วเอาเงินของรัฐเนี่ยมาจ่ายแบบนี้เขาเรียกว่าเห็นแก่ตัว
ครับผม
ผมก็ฝากไปยังโรงงานอ้อยด้วยนะฮะว่าอย่าเห็นแก่ตัว อย่าเห็นแก่ตัวเพราะการแก้ปัญหาจริงๆแล้วเนี่ยคุณจะ เขาเรียกว่าอะไรคุณอย่ากำไรเพราะยิ่งคุณกำไรคุณจะเปิดโรงงานเพิ่มเมื่อคุณเปิดโรงงานเพิ่ม ยิ่งเปิดโรงงานเพิ่มก็แสดงว่าอ้อยเนี่ย ต้องการมากขึ้นถูกไหมฮะ
ครับผม
ต้องการมากขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วมันขัดแย้งกัน
การมากขึ้น
เพราะฉะนั้นอยากจะฝากไปยังรัฐบาลว่าจะแก้ปัญหาเนี่ยอย่าเอาเงินของส่วนใหญ่เนี่ย มาช่วยซับซิไดซ์ให้กับเกษตรกรควรจะให้โรงงานทั้งหมด54โรงมาหารกันแล้วช่วยเหลือเกษตรกรซึ่งเป็นคล้ายๆกับพนักงานในการป้อน เขาเรียกว่าป้อนผลิตผลเนี่ยเข้าโรงงาน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ในมุมของผมเนี่ยงานนี้ไม่จำเป็นต้องใช้เงินหลวง ขอแค่โรงงานเนี่ยยอมขาดทุนกำไรแล้วซับซิไดซ์ให้กับชาวไร่อ้อยก็จะเป็นการแก้ไขปัญหาที่ ต้นเหตุแล้วก็คุณยังขายได้ผลิตภัณฑ์ได้อีกหลายประเภทด้วยกัน อย่าให้ผมต้องมาแฉนะว่าคุณมีกำไรตรงจุดไหนบ้าง
ครับ
แล้วคุณเสียภาษีกันครบไหม
ผมก็เห็น
นะครับเพราะฉะนั้นต้องเห็นใจเกษตรกรด้วยเกษตรกรชาวไร่อ้อยนี่เป็นล้านคนนะ
ครับผม
เป็นล้านคนนะฮะเพราะฉะนั้นก็คล้ายๆแต่ข้าวเนี่ยมีปัญหาน้อยเพราะปีนี้ราคาเริ่มขึ้นแต่อาจจะเขาเรียกว่าอาจจะดีใจแค่ชั่วคราวเดี๋ยวมันจะตกอีกนะฮะเดี๋ยวมันจะตกอีกก็เลยฝากไปยัง รัฐบาลนะฮะถ้าแก้ปัญหาไม่ได้ก็ลาออกดีกว่าก็ลาออกดีกว่าให้คนที่เขามีความรู้ความสามารถบริหารต่อจะดีกว่าแล้วการที่จะมาสัญญาว่าจะให้ สัญญาว่าจะเอาเงินในอนาคตมาให้ประชาชนเนี่ยอย่าทำมันผิดกฎหมายนะมันผิดกฎหมาย คุณต้องมีวิธีการในการหาเงินให้ได้ก่อนที่จะมาช่วยเหลือประชาชน ถ้าคิดไม่ออกก็ลาออกไป ไม่คิดไม่ออกก็ลาออกไปนะฮะ ไม่ได้ว่านะครับ เพราะว่าบริหารมา 4-5 ปีแล้วหนี้สาธารณะปาไป 7.0 ล้านล้านแล้วใกล้ 7.0 ล้านล้านแล้วเราในส่วนของถนนหนทางที่มีปัญหาของอบตผู้เตยเนี่ย
ครับผม
ผมเข้าใจว่านายกอบตเนี่ยไม่มีเงิน เนื่องจากว่าอาจจะวิ่งงบไม่เก่ง ไม่รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่
ไม่รู้จักกัน
ก็ไอ้ตรงนี้เส้นนี้ก็ประมาณสัก 7-8 ล้านด้วยกัน ก็ ถ้ารัฐบาลหาเงินเก่งเนี่ยปัญหาพวกนี้จะไม่เกิดขึ้น แต่ถ้ารัฐบาลคิดจะกู้อย่างเดียวนักสู้กู้10 ทิศเนี่ย ผมคิดว่าเป็นการแก้ไขปัญหาที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ย เข้าสู่ประเทศมาเลเซีย มาเลเซียเนี่ยเป็นหนี้สาธารณะเกือบ 9.0 ล้านล้านแล้วนะ มี GDP อยู่ประมาณ 9.2 ล้านล้านเนี่ย หนี้สินเนี่ยชนเพดานแล้ว ถ้ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังบริหารประเทศแบบนี้ นะฮะอีก 3 ปีเนี่ยเราต้องขายแผ่นดินแล้ว เราต้องขายแผ่นดิน เพราะฉะนั้นถ้าบริหารประเทศโดยใช้เงินอนาคต ไปกู้มาในประเทศนอกประเทศ แล้วมาเอามาช่วยเหลือประชาชนเนี่ยผมว่าสุดท้ายเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้อดีตผบ.ทบ.มาเป็นนายกรัฐมนตรีหรอกเราไม่จำเป็นต้องใช้เราใช้ชาวบ้านก็ได้
ใช่
เพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องใช้สมองอะไรเลย ในการบริหารประเทศแค่ไปกู้มาเรามาให้ประชาชน เพราะฉะนั้นถ้าแค่ปัญญาในการหาเงินเข้าประเทศยังทำไม่ได้เนี่ยผมว่าคุณออกไปดีกว่านะครับ
นะครับแล้วเขาเดือดร้อนอย่างไร
โรงงานอ้อยกำลังจะเปิดที่เพชรบูรณ์อีกหนึ่งโรงงานนะฮะเลยตอนนี้ก็โดนต่อต้านจากสมาคมเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม
ว่าโรงงานอ้อยเนี่ยบอกว่าขาดทุนคือขาดทุนไปลงทุนโรงงานใหม่
ฮะเขาไม่มีเงินไปลงทุนนะก็ต้องสร้างต่อ ครับ
เห็นบอกว่ากฎการสร้างโรงงานอ้อยนี่ต้องมีพื้นที่เท่าไหร่นะครับพี่ป๊อป
โอ้เยอะนะ ต้องห่างจากโรงงานเดิมไม่เท่าไหร่ด้วย
เห็นมีสอแววโรงงานที่จะสร้างใหม่ถูกต้องหรือเปล่าครับ
พื้นที่สีเขียว การทำโรงงานต้องไม่เกิน 2,000 ต่อตารางเมตร ทีนี้โรงงานอ้อยให้พวกเราสังเกต ต้องไปเช็คที่พรบผังเมืองก่อนว่า อยู่ในพรบผังเมืองสีเขียวหรือไม่ ถ้าพรบผังเมืองสีเขียวแล้วเนี่ยเขาจะไม่สามารถสร้างโรงงานที่มีขนาดโรงงานเกิน 2,000 ตารางเมตรได้ นะนี่หนึ่งข้อแรกที่เราจะให้พี่น้องช่วยต้านได้ในเรื่องหนึ่ง นะแล้วตรวจสอบได้
ก็โรงงานที่ว่านี้ก็อยู่ในสีเขียวเลยฮะแต่พอ โรงงานจะมาตั้ง ก็เหมือนกับอีกเดือนหนึ่งเปลี่ยนจากสีเขียวไม่มีละแล้วก็โรงงาน
โรงงาน A เนี่ยมัน
ที่อะไรด้วยอะไรเงี้ยนะ
คือถ้าจะใช้สูตรที่อุบลกับอำนาจก็ใช้สูตรนี้ครับ คือ อำนาจรัฐ ก็ต้องให้ยุติด้วยอำนาจของศาลแต่อำนาจของศาลที่จะเกิดขึ้น เราต้องเข้มแข็งพอสมควรก่อนครับ แล้วก็ต้องมีผู้นำที่ค่อนข้างชัดเจนก่อนครับ เพราะจริงๆแล้วกฎหมายเมืองไทยเนี่ยมันใช้ซ้ำ
แต่ไม่ใช่เกษตรกรทำตามกลางเพราะเกษตรกรจำนวนเยอะเนี่ยในแง่ของการบริหารมันทำยาก นะครับแล้วผมเห็นเนี่ยนะมีปัญหาเรื่องโรงงานเนี่ยเปิดขึ้นตลอดเวลานะว่าสินค้าผลผลิตทางการเกษตรกลับตกลงซึ่งมันสวนทางนะครับยิ่งมี demand นะครับคือความต้องการในการใช้อ้อยเยอะดูจากไหนดูจากโรงงานที่แข่งกันเปิดขึ้นแสดงว่าครับทุกโรงงานก็ต้องแย่งกันซื้อแล้วราคามันควรที่จะพุ่งขึ้น แต่ประเทศนี้มันแปลก นะโรงงานแย่งกันขึ้นแต่เกษตรกรยิ่งตายยิ่งตายโรงสีโรงเกลือแย่งกันขึ้น
ถูกต้อง
ใช่ไหมครับเพราะอะไรเพราะกลไกรัฐนะครับ ที่เราเคยมีนักวิชาโง่ๆนะครับ ที่พยายามชี้นำประเทศไทย ทุกโครงการที่ผมไปดูส่วนใหญ่นะครับจะต้องมีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องตลอดเวลาในการแก้ปัญหาเกษตรกรไม่ยากหรอกนะครับถ้าเราไปจัดการตรงตัวกลางไอ้คนที่ทำให้ราคาน้ำตาลเนี่ยขึ้นลงเนี่ยครับ มันคือโรงงานให้มันสิ้นนะคนกลางพ่อค้าคนกลางนะแต่วันนี้เกษตรกรที่เป็นต้นน้ำนะครับแต่ว่าเราเนี่ยเป็นปลายน้ำผู้บริโภคเนี่ยสังเกตดูผู้บริโภคเนี่ยไม่เคยได้กินข้าวสารราคาถูกเวลามีสินค้าเยอะก็ราคาตก นะเวลาขาดก็ไม่ได้กำไรเท่าไหร่นะครับก็เวลาสินค้าไอ้พืชผลการเกษตรเนี่ยขึ้นลงเนี่ยมันไม่ค่อยเป็นไปตาม demand และ supply จริงมันมีกลไกรัฐที่ชอบเข้าไปแทรกแซงครับ ผมไม่รู้ว่าแทรกแซงก็เรียกว่าเสือกก็ไม่รู้นะ ดีแล้วเนี่ยเราถ้าเราไปควบคุมใหม่นะครับเราเปลี่ยนใหม่แทนที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกร นะครับเราขึ้นทะเบียนโรงงานดีกว่า นะครับแล้วเอาโรงงานไปดูที่วันนี้ให้คุณทำอะไรกันอยู่วะ คุณขายเท่าไหร่คุณเสียภาษีปีเท่าไหร่คุณซื้อมาเท่าไหร่นะครับแล้วคุณขายไปยังไงไปที่ไหนบ้างโดยเอาราคาน้ำตาลในประเทศเป็นตัวตั้งเราลองมองย้อนกลับมาครับเราจะรู้เลยปัญหาที่ไอ้ตัวไหนไอ้โม่งไหนที่กำลังง่ามอยู่ตอนนี้นะครับนะงั้นผมมองในมุมมองของนักธุรกิจนะผมว่าปัญหานี้มันแก้ไม่ยาก นะครับแต่พี่จะแก้หรือเปล่าและอย่าเอาเกษตรกรเป็นเครื่องมือครับผมดูแค่นี้ผมก็รู้ว่าคุณกำลังใช้เกษตรกรเป็นเครื่องมือ ในการที่จะสร้างฐานอำนาจและการผันงบประมาณมาใช้ อันนี้ก็แต่ผมยังไม่รู้เรื่องว่าผมไม่ใช่เกษตรกรแต่จากมุมมองที่มองอยู่แล้วผมก็มีข้อมูลที่นิดเดียวเพราะวันนี้เพิ่งมาตั้งใจจะมาทอดกฐินไม่ได้รู้ว่าจะมีเรื่องปัญหาเรื่องราคาอ้อยเข้ามานั้นก็เลยไม่ได้ทำการบ้านแต่ผม เดาเอานะครับจากว่ามีการจะขอสร้างนะครับมีจังหวัดหนึ่งก็มีคนมาคุยผมว่าจะสร้างโรงงานน้ำตาลจำไม่ได้จังหวัดไหนนะครับแต่ก็เห็นได้ชัดว่าวันนี้ การสร้างโรงงานแสดงว่าครับปริมาณความต้องการของน้ำตาลเยอะขึ้น มีปริมาณต้องการที่จะใช้อ้อยเยอะขึ้น นะครับนั้นราคาอ้อยต้องควรจะขึ้นไม่ใช่ราคาลงผมก็ฝากแค่นี้เลย
ลงพื้นที่ในครั้งนี้จังหวัดเพชรบูรณ์นี่ฮะนอกจากมาทำกฐินแล้วยังจะมีการมาหาสมาชิกพรรคด้วยครับอยากให้พูดถึงเรื่องนโยบาย
อ๋อก็คือกกต. ก็อนุญาตให้เราหาสมาชิกพรรคได้ตั้งแต่วันเสาร์เมื่อวานนะฮะเริ่มเราก็เริ่มหาตั้งแต่วันเสาร์แล้วตอนนี้เราก็เดี๋ยววันจันทร์อังคารนี้เราก็จะลงพื้นที่จังหวัดนนทบุรีแล้วก็กรุงเทพมหานครนะฮะก็
ครับ
ชี้แจงแนวทางพรรคแล้วก็หาสมาชิกพรรค แล้วก็อยากจะฝากไปยัง พรรคการเมืองที่จดแจ้งใหม่ๆนะฮะ ตอนนี้กกต.รับรองไปแล้วประมาณ 18 พรรคด้วยกัน แล้วก็ถ้ามีการเลือกตั้งวันที่ 24 กุมภาพันธ์ปีหน้า 62 เนี่ย ผู้สมัครสสเนี่ยแบบแบ่งเขตกับแบบบัญชีรายชื่อเนี่ยจะต้องเป็นสมาชิกพรรคก่อนวันที่ 26 พฤศจิกายน เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆพรรคเนี่ยที่กำลังจดแจ้งอยู่เป็น100 พรรคเนี่ยน่าจะไม่ทันนะฮะทางเราเองในฐานะที่เป็นพรรคการเมืองที่จะทำประโยชน์เพื่อประชาชนนะฮะเพราะผมทราบว่าหลายกลุ่มหลายกวน หลายกลุ่มการเมืองก็มีเจตนารมณ์ที่ดี ทางพรรคเราก็พร้อมนะฮะพร้อมที่จะรับ กลุ่มบุคคลต่างๆนะฮะเฉพาะคนดีนะฮะทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมเนี่ยมาร่วมกันเป็นสมาชิกพรรคแล้วเราก็จะส่งลงไปตามเขตพื้นที่ต่างๆแต่ทุกเขตพื้นที่ต่างๆต้องมีประชาชนสนับสนุนนะฮะ แล้วก็อยากฝากไปยังพรรคการเมืองต่างๆว่าอันไหนไม่พร้อมเนี่ยก็ส่งมาที่พรรคเราได้นะพรรคเราก็รับหมดแต่ต้องกรองก่อนนะกรองก่อนนะครับ แล้วก็ประเด็นอื่นๆเนี่ยในการลงพื้นที่ในแต่ละตอนนี้เราส่งสายไปประมาณทั้งภาคเหนือภาคอีสานแล้วก็ภาคใต้นะฮะแล้วก็ภาคกลางเนี่ยกำลังสรรหาว่าที่ผู้สมัครสสพยายามจะส่งให้ครบ 350 เขตนะฮะเพราะว่าปัญหาของบ้านเมืองเนี่ยสมมุติถ้าพรรคเรา ได้คะแนน ไม่มากพอเนี่ยเราจะแก้ปัญหาที่ นักการเมืองนักการทหารทำหมักหมมมาตลอดระยะเวลา 86 ปีไม่ได้นะครับก็ฝากไปยังพี่น้องประชาชนที่ทราบข่าวจากเรานะครับ